โดยปกตินะคะในทางการแพทย์เนี่ยเราจะแบ่งช่องท้องแบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะเส้นจุดตัดเนี่ยคือตรงสะดือนะคะ ช่องขวาบนเนี่ยค่ะอวัยวะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือตับนะคะ ถุงน้ำดีนะคะแล้วก็ท่อน้ำดีอันนี้ขึ้นกับลักษณะของการปวดเนี่ยปวดยังไงถ้าเป็นถุงน้ำดีอักเสบมันก็ต้องปวดต่อเนื่องแล้วก็อาจจะมีไข้ด้วยอันนี้คือถุงน้ำดีอักเสบค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดีถ้านิ่วอยู่ในถุงน้ำดีเฉยๆนิ่วไม่ได้เกิดอะไรขึ้นพวกนี้ไม่มีอาการจะปวดก็ต่อเมื่อนิ่วหลุดมาที่ท่อน้ำดีพอมันอยู่ที่ท่อน้ำดีเนี่ยมันเหมือนกับทางเดินน้ำดีมันถูกอุดกั้นร่างกายมันพยายามบีบไล่นิ่วเนี่ยให้หลุดจากท่อบริเวณดังกล่าวตอนที่มันบีบไล่นะคะคือตอนที่เราปวดอาการปวดของนิ่วในท่อน้ำดีก็คือว่ามันจะปวดเฉียบพลัน อาการปวดจะปวดค่อยๆปวดมากขึ้นเรื่อยๆโดยใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจะปวดรุนแรงผู้ป่วยบางรายเนี่ยจะบอกว่าปวดจนตัวงอเหงื่อแตกใจสั่นนะคะอาจจะมีอาการปวดร้าวไปที่ข้างหลังหรือว่าปวดไปที่สะบักข้างขวาก็ได้นะคะอันนั้นเป็นลักษณะอาการปวดของนิ่วที่ไปอุดที่ท่อน้ำดีค่ะ ตับเนี่ยต้องขึ้นกับว่าตับเป็นอะไรโดยปกติถ้าเกิดจะปวดที่ตับเนี่ยค่ะมักจะเกิดจากการที่มีการอักเสบหรือว่ามีฝีหนองที่ตับอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาการปวดเนี่ยคนไข้อาจจะบอกแค่ว่ารู้สึกไม่ค่อยสุขสบายตรงนี้หรือว่าบางคนก็ไม่มีอาการปวดเลยก็ได้ค่ะซึ่งอันนี้อาจจะต้องอาศัยการสืบค้นเพิ่มเติมที่จะบอกว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องตับว่าเป็นอะไรค่ะอย่างเช่นอัลตราซาวด์หรือว่าเจาะเลือดตรวจ ช่องซ้ายบนนะคะอวัยวะบริเวณดังกล่าวก็จะมีเรื่องของม้ามถ้าปวดรุนแรงปวดมากเนี่ยค่ะก็มักจะเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงม้ามอย่างเช่นม้ามขาดเลือดแต่ว่ามันเป็นภาวะที่เจอน้อยมากนะคะโดยปกติเนี่ยมักจะมีโรคร่วมอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปไม่มีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่ ตำแหน่งขวาล่างเนี่ยคือจริงๆเข้าใจว่าหลายๆท่านคงทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นตำแหน่งของไส้ติ่งยกเว้นบางรายที่อวัยวะกลับด้านก็จะมีไส้ติ่งอยู่ด้านซ้ายซึ่งก็เจอน้อยมากเหมือนกันค่ะถ้าเป็นไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันเนี่ยคนไข้จะมีอาการปวดจุกที่รอบๆสะดือก่อนแล้วก็ย้ายไปที่ด้านขวาล่าง แล้วก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะปวดมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีไข้ร่วมด้วยนะคะถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ต้องสงสัยภาวะเรื่องของไส้ติ่งอักเสบ ส่วนซ้ายล่างเนี่ยค่ะเป็นตำแหน่งของลำไส้ใหญ่ส่วนปลายถ้าปวดเป็นเป็นหายหายร่วมกับการถ่ายอุจจาระที่ผิดปกติเนี่ยค่ะก็ต้องระวังเรื่องของลำไส้แปรปรวนหรือว่าถ้าสูงอายุขึ้นมาหน่อยก็ต้องระวังเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้ามันอยู่ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีการอุดกั้นทางเดินอาหารได้นะคะจะมาด้วยอาการคล้ายๆกับท้องผูกได้เหมือนกันหรือว่าถ่ายยากกว่าเดิมนะคะแต่ส่วนใหญ่คนไข้ก็อาจจะมีเรื่องของภาวะซีดหรือว่ามีถ่ายอุจจาระเป็นมูกเลือดร่วมด้วยนะคะถ้าไม่แน่ใจบวกกับอายุค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปตรวจเพิ่มเติมค่ะ ถ้าตรงกลางเลยนะคะก็จะมีเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะเนื่องจากกระเพาะมันวางตัวอยู่ที่เหนือสะดือเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยอาการปวดก็จะอยู่ตรงกลางๆท้องนะคะค่อนไปทางเหนือสะดือเป็นหลักถ้าลึกกว่านั้นก็จะเป็นเรื่องของตับอ่อน นะคะซึ่งอยู่บริเวณค่อนข้างกลางๆหรือบริเวณลิ้นปี่แต่อยู่ลึกๆนะคะถ้าเป็นตับอ่อนอักเสบนะคะเราต้องเข้าใจว่าถ้าอักเสบแล้วเราไม่ได้กินยารักษาใดๆเนี่ยมันก็จะปวดตลอดเวลาปวดไปเรื่อยๆเพราะว่าการอักเสบมันยัง continue ต่อมันยังมีการดำเนินการต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะปวดต่อเนื่อง ถ้ามีการอักเสบจริงผู้ป่วยอาจจะมีไข้ร่วมด้วยอาการปวดท้องที่คิดว่าน่าจะต้องมาตรวจทันทีนะคะก็คืออาการปวดท้องที่รุนแรงนะคะแล้วก็เป็นต่อเนื่องนะคะยิ่งถ้าเกิดว่ามีไข้ร่วมด้วยเนี่ยค่ะแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะเพื่อที่ได้รับการสืบค้นแล้วก็ให้การรักษา หากคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ